และย้อนไปดูบรรยากาศการรับสมัครสววันที่ 3 ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ค่ะ บรรยากาศก็คึกคักเป็นพิเศษ ประชาชนนะคะจากหลากหลายอาชีพ ก็มาทยอยเดินทางมายื่นเอกสารการสมัครอย่างต่อเนื่องค่ะ บรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดราชการเนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งกกต.นะคะได้กำหนดให้มีการรับสมัครสวต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 บรรยากาศการรับสมัครณที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็คึกคักเป็นพิเศษ ประชาชนนะคะทยอยเดินทางเข้ายื่นเอกสาร เพื่อสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา ตามสาขาอาชีพที่สนใจและตามคุณสมบัติที่กำหนดโดยเจ้าหน้าที่รับสมัครนะคะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องไม่พักเบรก เนื่องจากผู้สมัครนะคะมารอคิวจำนวนมาก เพื่อให้การรับสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและไม่ล่าช้าค่ะ
ซึ่งหลังจากนายอำเภอหาดใหญ่ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัดเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในกระบวนการเลือกสว 2567 ในที่ประชุมได้ถกประเด็นหารือเรื่องปัญหาอุปสรรค ซึ่งอำเภอหาดใหญ่พบว่ามีผู้สนใจเดินทางมาสมัครเป็นจำนวนมาก เกิดการล่าช้าในการให้บริการ จึงมีการเพิ่มเครื่องคอมพิวเตอร์ในการคีย์ข้อมูลรับสมัครอีก 4 เครื่อง รวมให้บริการรับสมัครได้ถึง 8 เครื่อง และเพิ่มเจ้าหน้าที่ในการให้บริการเพื่อความรวดเร็วด้วยคาดว่าหลังจากนี้จะมีผู้สนใจลงสมัครสวในเขตอำเภอหาดใหญ่เพิ่มมากขึ้นอีก
ทั้งนี้ขั้นตอนการเลือกสว 2567 นะคะ ซึ่งเปิดรับสมัครผู้มีคุณสมบัติระดับอำเภอตั้งแต่วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.และจะปิดรับสมัครในวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคมนี้ค่ะ จากนั้นนะคะกำหนดวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอในวันที่ 9 มิถุนายน ที่สถานที่แต่ละอำเภอกำหนด ส่วนระดับจังหวัดนะคะกำหนดเลือกในวันที่ 16 มิถุนายน คาดว่าจังหวัดสงขลานะคะจะใช้หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นสถานที่เลือกและจะไปเลือกในระดับประเทศในวันที่ 26 มิถุนายนนี้ค่ะ